อ้าวยินดีต้อนรับกลับมานะครับสู่เกม God of War Remastered ใน EP ที่ 2 นะครับผมและตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมรายการ WTF Fitness and Gaming Channel นะครับผม ก็ต่อไปนะครับในอนาคตก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ ฟิตเนสมากขึ้นนะครับผมเมื่อกี้บอกว่าเร็วๆสปาร์ตันก็คือคนชาวสปาร์ตานะครับผมอุ้ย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 มึงจะเอาใช่ไหม ฟันอ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่ฟันเกาะเข้าไปเฉยๆ พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่ได้ดูเลย <laughs> โอ้ จะรู้สึกชอบชุดของเครโทสนะครับมันดูมีความสมจริงมากขึ้น โอ้โห เฮ้ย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  ปีนนี่ไง ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง นี่ไงเรา นี่ไงเราหลบออกมาโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย หลบได้จ้า นี่ไง วิ่งเข้าไป ประจันหน้าเลย นี่ไงโอ๊ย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 ใจเย็นนะครับขอโทษครับผิดไปแล้วครับโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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  นี่ไงล่ะพี่ นี่ไงลูกพี่โอ้โหโดนเอาโดนเอานะครับผม โอ้โห นี่ไงเฮ้ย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 มันจะใช้ท่าใหญ่ก็กระโดดโลบินจ้า เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย อ่าฮ่าฮ่าสิ้นฤทธิ์แล้วเหรอจัดเต็มจ้า แหวก สามเหลี่ยมเกือบไปแล้วกันได้ นี่ กันได้อีกแล้ว สี่เหลี่ยม วับ เอาละกระผมเอารัวๆ เรียบร้อยขาดสะบั้นกันเลย เอาละ มาเลย มาเลยพร้อมแล้ว นี่ไง เป็นเอาไม่ทันนะครับผม นี่ไงเรา นี่ไงเมื่อกี้ทำเสียหน้าใช่ไหม โอ้ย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  นี่ไงโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น กันอยู่ counter attack ด้วย กันอยู่ counter attack แถมไป นี่ไงเฮ้ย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 อันนี้กันไม่อยู่ ง่าฮ่าเรียบร้อย จัดเต็มแหวกอันนี้แหละแหวกของจริงเมื่อกี้แค่ผ่าตรงกลางเฉยๆนี่ไงเราเปิดออกมาเจอหัวใจนะครับผมรีบมาเอาเลยครับรีบมาเอาครับ จัดเต็มให้มันเลยครับชุดใหญ่เลย ของมาส่งครับพี่ เป็นไงล่ะดิ้น เอาเข้าไปลึกๆหน่อย <laughs> เรียบร้อย ตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่าเทพเจ้าไกอา เป็นเทพไททันนะครับผม โอ้อ่อนแรง อ่อนแรงรู้สึกจะไม่ไหวแล้ว โอ้โห เนี่ยคือตรงหัวไหล่นะเนี่ย โอ้เข้ามาแล้ว สวัสดี มีใครอยู่ไหมจ๊ะ รู้สึกเหมือนจะไม่มีนะครับผม ไปกันเลย ไป ไหนดูสิ โอ้ภายในนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจริงมากขึ้นนะครับผม จริงๆก็ of War ภาคที่3เนี่ยมันก็ทำออกมาได้ดีแล้วนะครับ ตอนที่มันอยู่ Play 3เนี่ย พอมา ทำ remaster อย่างเงี้ย มันยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย แต่ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะโหดสักนิดนึงนะครับ ค่าโหดมาก คนที่ไม่ค่อยชอบ เรื่องเลือดเลือดสาดๆนี่นะครับ ต้องกดปุ่มกากบาทออกไปเลยนะครับผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นดูให้จบนะครับผม แล้วผมจะดีใจมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ห้องหัวใจของไกอานะครับผม เป็นต้นไม้แบบนี้นี่เอง เอาละ โอเค น่าจะให้ดึงนะครับ ไปกันเลยจ้า เฮ้ย โอ้โห กดปิด เฮ้ย กดผิดปุ่ม เอาละ ปึ๊บ เอาต้องกดค้างนี่หว่า เอาละ ของมาส่งหมุนก่อนนะครับผม ไปเลยจ้า เรียบร้อย เอากลับไปวางที่เดิม ฮ่า เรียบร้อย ก็คงจะต้องปีนข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผม อาจจะสงสัยว่าทำไมผมรู้มากจังเลยนะครับผม อ๋อ เกมนี้มันออกมานานแล้ว เมื่อก่อนหน้านี้ เอา เมื่อกี้ยังบอกรู้มากอยู่เลย ก็ผมก็ชอบเล่นนะ เมื่อก่อนนี้เล่นไปหลายรอบเลย อันนี้เขาเอามาทำใหม่นะครับ ทำใหม่ก็ซื้อใหม่นะครับ เล่นใหม่ คึกครื้นจะตาย เอาละไป ก็คือ pre-order นะครับผม การสั่งซื้อเนี่ย สั่งจองเนี่ย ก็จะได้แผ่นเกมในราคาที่ถูกขึ้น จากราคาเต็มมัน 90 กว่าเหรียญเงี้ย เหลือ 50 กว่าเหรียญ ก็ลงต้องเยอะนะครับผม แถมได้ของแถมด้วยนะ สำหรับคนที่ตัดสินใจจะซื้อเกมนะครับผมก็ แนะนำนะครับให้ pre-order ของ นี่ไงละมึง ไป ให้ pre-order ก่อน จะได้ราคาที่ถูกลง แถมได้ของแถมด้วย ดีไหมล่ะ เฮ้ย โอ้โห เกือบไปนะครับผม เหาะขึ้นมาเลย เฮ้ย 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 นี่ไงเรา นี่ไงล่ะมึง ฟัน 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 โอ้โห Kratos เขาเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ไป เอาละขึ้นมาถึงข้างบนกันแล้วนี่ก็คงจะเป็นหัวนะครับผมหัว โอ้โหมันยังไม่จบมันยังไม่จบ น่าจะใจตายไปได้แล้วนะครับ แกข้าท้าทายข้าเหรอแค่มนุษย์ธรรมดาแท้ๆ
Challenge me, mortal? A god of Olympus?
ข้าเป็นพระเจ้าแห่งโอลิมปัสนะเว้ย
A true warrior does not hide, Poseidon!
นักรบที่แท้จริงอ่ะเขาไม่หลบหนีกันหรอกนะ
Leave the sea and face me!
ออกมาจาก ทะเลซะแล้วก็มาตัวกันดีกว่า
You have disrespected the gods for the last time, Kratos.
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แกจะ ได้ลบหลู่เทพเจ้า เครโทส เอาละลุยกันเลย
I will leave nothing of you in my wake.
นี่เรา เฮ้ยโอ้โหเกือบไปนะครับผม นี่ไงเรียบร้อยไปหนึ่ง โชว์เฮ้ยหลบโอ้โหไม่หลบได้ หลบได้ นี่ไง หลบหลบโอ้ยไม่ทันนะครับผมโอ้โหโอ้โหหลายดอกเลยเมื่อกี้
All of Olympus unites against
เฮ้ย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 โอ้โห นี่ไง ปล่อยมือสักทีดีครับโอ้โหโดนทิ่มอีกอะ ดีมาก โอเคจำกระโดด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 เอาละไป เจอตัวแล้ว นี่ไงเรา มา เทพกระจอกงอกง่อยโพไซดอนเหรอ นี่ไงโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น พลังดาบแห่งซูสนี่ไงล่ะนี่โอ้ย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  ใจเย็นลูกพี่โอ้โหเต็มแรงเลยนะเต็มแรงเลยนะลูกพี่โอ้โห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 ช็อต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  โอ้โหด้วยความแค้นเลยนะดูจาก ความตั้งใจแล้วแทงเลยนี่ไงล่ะลูกพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกสักทีหน่อยเป็นยังไงเรา เฮ้ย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 โอ้โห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 ใกล้ตายแล้วเนี่ย ใกล้ตายแล้ว เอาละ เอาหน่อยนะเอาหน่อย หลบออกมาหลบออกมา โอ้โหเกาะก่อนเลยครับเกาะก่อนเลย เอาละ นี่ไงเรา หลบหลบหลบ โอ้โหรอบนี้มันใช้ท่าโหดนะครับผม อีกประมาณทีสองทีนี่แหละผมตาย
Greatness of Olympus!
นี่ไงเราเฮ้ยโอ้โหทีเดียวนี่แหละ ผมไปแน่ โอ้โหเอาละเว้ย นี่ไงนี่ไงเราเฮ้ยหลบ เอาละซ่อนครับ ซ่อน โอ้โหรอบนี้ดูท่าทางมันจะ อึดทนนานจริงๆเลยนะฮะ นี่ไงเรา ลบก่อนลบลบ เอาละ ทำไมมันไม่ตายสักทีวะเนี่ย
You will fail.
นี่ไงเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบไป โอ้โห โอ้ยขอบพระคุณครับ รีบขึ้นไปเลยครับเร็วๆครับท่านพี่เคโทสรีบขึ้นไปเลยครับใกล้จะตายแล้วครับคุณพี่ เอาละ นี่ไงล่ะมึงเมื่อกี้ทำกูไว้แสบมากกระแทกทีนึง นี่ไงล่ะ นี่ไงแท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 งโอ้ยซาดิสมากเลย นี่ไงล่ะนี่ ไงล่ะนี่ นี่ไงชุดใหญ่แฮปปี้มิลให้มึงเลยสี่เหลี่ยม นี่ กูแตกไปแล้วนะครับผม เพราะตรงหน้าอกแตกไปเร็วมึงจะทำยังไงต่อ โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยน่าเกลียดน่าเกลียดนะครับ ไม่เท่เหมือนในการ์ตูนตอนเด็กๆเลยนะครับผม กลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เหรอโอ้โหเลือดเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองเอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้โอ้ย นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้จะยังไงรอบนี้จะยังไง นี่ไง เฮ้ยหลบหลบโอ้ย นี่ไงเราโอ้ เกือบไป นี่ไง หลบหลบหลบโอ้โห หลบทันนะครับผมทันหรือเปล่าวะน่าจะทันนะ เลือดไม่ได้ลดนี่นะเฮ้ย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  มาแล้วมึงตั้งกำปั้นแล้ว ชูโอ้โหมันกันได้ว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้ยเยอะแล้วเยอะแล้ว ป้าไกอาเจ็บจะแย่อยู่แล้วเนี่ย บินไปเลยจ้า เฮ้ยเชิฟเนี่ยอีกทีหนึ่ง บักเข้าไป มาแล้วชาร์จเลยชาร์จชาร์จทีนี้ละมึงตาย บัง นี่ไงจับตัวได้แล้วโพไซดอนใช่ไหม นี่ไงโอ้โห โหดมากเลยนะครับ เอาแล้วมึงเอาแล้ว ไอ้พวกนี้ก็สลายไปแล้วนะครับเมื่อไม่มีโพไซดอนอยู่คอยควบคุมแล้วก็สลายลงไป เอาละเหลือแต่แกกับฉันแล้วแหละโพไซดอน ซุสน่าจะเก็บ
Zeus should have kept you where you belong.
แกไว้ในที่ที่แกควรจะอยู่
No matter how many gods fall, there will always be another to stand against you.
ไม่ว่า พระเจ้าจะตายไปกี่องค์ ก็จะ มีอีกเยอะ ที่จะ มาต่อกรกับแก
They will fall as well.
พวกมันก็จะตายทั้งหมดเหมือนกัน
The death of Olympus means the death of us all.
ถ้าภูเขา โอลิมปัสจบก็หมายถึงจุดจบของพวกเรา
Then prepare for your death, Poseidon.
งั้นก็เตรียม ตัวตายได้แล้วโพไซดอน โอ้ยเอาแล้วเรียบร้อยเละแน่พี่โพไซดอนจัดเต็มจ้าเฮ้ยทำไมกูต้องอยู่มุมกล้องนี้ด้วยวะทำไมมันโอ้ย โอ้ย เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ต้องอยู่อีกมุมโอ้ย <laughs> ต้องอยู่อีกมุมนึงสิครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่กูบังคับให้มันอัดตัวกูเองทำไมวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหเจ็บโอ้ยกระแทกโอ้โหหมุน3รอบเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย อย่าเคโทสหนีลงน้ำดีกว่าหนีลงน้ำเฮ้ยทำไม จะดึงโอ้ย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 อย่าอย่าอย่าจะบีบ อ้าโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ เงียบ bye bye โพไซดอนไว้เจอกันใหม่ โอ้โหตกลงมาเป็นสายน้ำลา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 วันนี้อากาศดีจังเลยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆวะ บูมเกิดเป็นโกโก้คัน โอ้โห โกโก้คันเลยไหมล่ะมึง โอ้โหน้ำท่วมโลกเลย เครโทสทำไมไม่เบี่ยงไปที่อื่น ฮะเบี่ยงมาทำไม เบี่ยงลงน้ำทำไมเขาชิบหายกันไปหมดเลยเนี่ยเพราะมึงคนเดียวเนี่ย โอ้โหแค้นนะครับแค้นด้วยความแค้นนะครับเคโทสไม่สนใจแล้วนะครับว่าใครจะเดือดร้อนบ้างนะครับ เคโทสความตายของซุสใกล้เข้ามาถึงแล้วปีนขึ้นมาบนมือข้าได้เลย เมื่อความแค้นมาบังตา อาจจะ save กันสักนิดนึงนะครับแล้ว ก็ไปต่อกันอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เอาละทับอันนี้ ผมก็แอบมาดูต้นทางแล้วแหละ ตอนที่แอบมาดูผมเล่นได้ดีกว่านี้นะตอนเมื่อกี้ผมเล่นกากาก โอเคไปกันเลย ปีนเขากันดีกว่านะครับผม เอาละขึ้นมาถึงจุดยอด สุดกันแล้วนะครับ ซุสนี่ยืนกอดอกรอเลย อ้าวจะทำยังไงล่ะทีนี้ล่ะท่านพ่อ ตอนนี้ท่านน่ะหลบอยู่หลังกระโปรงของอาเทนาไม่ได้แล้วนะ ที่อาเทนาต้องตายเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าความบ้าเลือดของแกนั่นแหละเคโทส แกจะมาทำลายอะไรอีกล่ะ อุ้งมือแห่งความตายก็ทำลายข้าไม่ได้พี่สาวแห่งโชคชะตาก็กดข้าไม่อยู่แล้วตอนนี้แหละท่านจะทำยังไงข้าจะมาล้างแค้น ไอเด็กขี้โมโห ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าได้ใจไปมากกว่านี้อีกแล้ว โอ้โหลอยขึ้นมาบนฟ้าเอ้ยบนฟ้าแล้วนะครับ โอ้โหซูชาร์จไว้ชาร์จ มาเวล อลังการงานสร้างมาก โอ้โหพาแขนขาดกันเลยทีเดียว โอ้ยเหน็บกินโอ้ยนั่งนานนะครับเหน็บกินโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเหน็บโอ้ยชาชาชา
I can hold on no longer!
ไกอ้อข้าเกาะไว้ไม่อยู่แล้วถ้าข้าช่วยเจ้าข้าก็จะแย่ไปด้วยนะสิ เจ้าปลุกข้ามาจากความตายเพื่อที่จะมาล้างแค้นซุสแค่นั้นน่ะเหรอที่ข้าช่วยเจ้าอ่ะก็เพื่อที่จะมารับใช้ไททัน อย่ามาปฏิเสธการล้างแค้นของข้านะ ฟังให้ดีนะเครโทส แกน่ะมันก็เป็นแค่เบี้ยหมากตัวหนึ่งของพวกเราเท่านั้นตอนนี้ซุสน่ะเป็นของพวกเราแล้ว ออกไปจากทางของพวกเราซะ กอยอไอ้เหี้ยมทิ้งกู โอ้ย อุตส่าห์ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่ภาคที่2มิตรภาพของเรามันจะจบกันแล้วเหรือเนี่ย
I have lived as a warrior.
ข้าใช้ ชีวิต เยี่ยงนักรบ
I have died
ข้าตายเยี่ยงพระเจ้า
as a god. Having suffered the ultimate sacrifice,
ทนทุกข์ทรมานจากการบูชายัญ
I have been denied release.
ข้า ถูก ปฏิเสธจากการปลดปล่อย
I
ข้า จะจัดการโอลิมปัส
will defeat Olympus. I will have my revenge.
ข้าจะล้างแค้น โอ้โอ้ โอ้ โอ้ สายน้ำพื้นน้ำอ๋อยังมีชีวิตอยู่ โอ้ชีวิตดีไม่อยากว่ายไปเลย เพราะรู้ว่าถ้าว่ายไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่ายได้ไหม ไม่ว่ายได้ไหม ก็ต้องไปสินะ โอ้โอ้ยโอ้ยกูบอกแล้วโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้แดกกันอย่างกับซอมบี้ ไปไปเรื่อยๆ อย่าตามกูมาโอ้ ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหไอพวกห่านี่โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ย ไม่เอาแล้วนะ ทำไมไม่ปีนขึ้นภูเขาล่ะเคโทส เคโทสทำไมไม่ปีนขึ้นภูเขาโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โดนดูดโอ้ยโอ้ยออกไปพวกมึง เอาละ ถึงฝั่งแล้วที โอ้โหอ่อนแรงมากเลย โอ้โหดาบทื่อเลย โอ้โดนเอาพลังไปหมดแล้ว โอ้ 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 เหนื่อย เหนื่อยโอ้ หลังจากโดนสายฟ้าของซูสเข้าไปนะครับทีหนึ่ง ตกภูเขาครับ
We
เรื่องของ เรามันยังไม่จบนะซูส
are not finished, Zeus. The gates of Hades have never held me!
ประตูของเฮเดสก็เอา กูไม่อยู่หรอก
Death cannot hold those who purpose, Kratos.
ถ้าแก ตายแกก็ทำทุกอย่างไม่ได้หรอกเคโทส
Athena?
อาเทนาเหรอ
I have missed you, Spartan.
ข้าคิดถึงเจ้าสปาร์ตัน แต่ข้
I don't...
My sacrifice to save Zeus
าไม่ การเสียสละของข้าเพื่อที่ จะช่วยซูสทำให้ข้าได้ร่างใหม่
brought me to a higher
ที่เจ๋งกว่า เดิม
You still appear to be an Olympian.
อันนี้มึงก็ยังอยู่ข้างมันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
Appearances can be deceiving.
การมีอยู่อาจจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ก็ได้เคโทส
So can the children of Olympus.
งั้นมึงก็ลวงกูอยู่สินะ
Perhaps,
ก็อาจจะ
but remember,
แต่จำไว้นะว่าการ ตายของข้าน่ะมันเป็น
my death came by your blade.
เพราะว่าคมดาบของเจ้า
My blade was meant for Zeus.
ก็กูตั้งใจจะฟันซุส
Be quick with
จะพูดอะไรก็รีบๆพูดมาเลย
As we speak, the war for Olympus rages on,
ก็อย่างที่ ข้าได้พูดไป สงครามแห่งโอลิมปัสนำมาซึ่งความทุกข์ทรมานของมวลมหา
and mankind suffers.
Let them suffer.
ประชาชน ก็ปล่อยมัน ทรมานต่อไปสิ
The death of Zeus
การตายของซุสน่ะเป็นอย่างเดียวที่สำคัญสำหรับข้า
all that matters.
Zeus will not fall as easily as others.
ซุสจะไม่ตายง่ายอย่างนั้นหรอก
To destroy the king of the gods, you must seek the source of his strength,
ถ้า อยากจะจัดการกับ พระเจ้า เจ้าก็ต้องหาแหล่งคุ้มพลังงาน
the flame of Olympus.
ของเขา นั่นก็คือเปลวไฟแห่งโอลิมปัส
You once sacrificed yourself to save Zeus, and now you seek to destroy him?
เจ้าได้เสีย สละตัวเองครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะช่วยซุส และตอนนี้อยากจะทำลายเขา
What has brought about this change?
อะไรเนี่ย มันคืออะไร
I see truth
ข้าได้เห็นความจริงที่ข้าไม่ได้เห็นมาก่อนหน้านี้
Perhaps these will earn back your trust.
บางทีนี่อาจจะทำให้เจ้าช่วยข้า เอ้ย เชื่อข้า ว้าว เหมือน
These are the blades of exile.
ใหม่ นี่คือดาบแห่ง Exile
They will help guide you in your journey to flame.
มันจะ นำพาเจ้าไปสู่เปลวเพลิง
Remember,
จำไว้นะเครโทส
as long as Zeus reigns, there is no hope for mankind.
ตราบใดที่ซุส ยังอยู่ ก็ไม่มีความหวังสำหรับมวลมนุษยชาติ
Destroy the flame, Kratos, and the very foundations of Olympus will crumble.
ทำลายเปลวไฟซะเครโทส แล้วก็ถ้าเจ้าทำลายได้แล้วก็ โอลิมปัสจะต้องแตกละเอียดแน่นอน confirm Blade of Exiles This blade will be your most powerful allies against Olympus อาจจะเป็นอาวุธที่มีพลังทำลายล้างแรงที่สุดนะครับผมของเรา เอาละไปตรงไหนได้บ้าง ในกดดูซิ Here is the end of great journey that all must embark on where none can turn back ก็คือนี่คือจุดจบนะครับของการเดินทางของทุกๆคน ที่คือนรกนะครับผมเฮเดส แล้วก็เสริมนิดนึง คนที่มาแล้วไม่สามารถที่จะกลับออกไปได้ เอ๋ข้างล่างมีของ โอ้ยโอ้ยร่วง เก็บของก่อนด้วยความงก เอาละ ง่าเรียบร้อย เฮ้ยใครจะเอาเหรอ จะเอาเหรอกูเพิ่งได้ดาบใหม่มาด้วย ไปออกมา โอ้ได้กอก้อนไอส์ดวงตาของกอก้อนนะครับผม ทีนี้ล่ะจะกลับยังไงจ๊ะ เอาจะกลับไง กลับไงวะ โอ้ย ตาย <laughs> กลับไปเอาใหม่ โอ้ยหรือว่าทางนู้น โอ้ยไม่ใช่อ่ะ โอเคนะครับนี่ก็เจอทางขึ้นแล้วล่ะ นี่ไงโถเอ้ยไม่น่าเลยต้องนานเนี่ย เฮ้ยพวกมึงจะเอาใช่ไหม นี่ไง โอ้ยนี่โอ้โหสามารถที่จะแกว่งได้ จะเอาหรือจ๊ะกระโดดดึงขึ้นมา เอาไม่ใช่ดึงขึ้นมาดึงตัวเองลงไป โอ้โหรู้สึกว่าฆ่ายากขึ้นเยอะเลยนะ ตายยากขึ้นเยอะเลยนะจ๊ะ นี่ไงมานี่นี่ไง นี่ไงเราเฮ้ยทำไมมันตายยากอย่างนี้ โช ฮึบฮึบฮึบ ไปโช ฮึบฮึบ นี่ไงเราตกลงไปตายซะ นี่ไง เรียบร้อย ทางนี้มีของให้เก็บหรือเปล่า ไม่มี Hyperion Gate Those who possess เอาใหม่เอาใหม่ Those who possess the true soul of God may pass อ๋อ ต้องมีจิตวิญญาณที่แท้จริงของพระเจ้านะครับผม เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง นี่ เอาทีอย่างงี้ละตายง่ายง่ายเอา save กันซะหน่อย เอาละ ก็ขอจบGod of War Remaster นะครับใน EP ที่ 3 เอ้ยไม่ใช่ EP ที่ 2 แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านมากๆที่รับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบเลย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ